สวัสดีครับสมาชิกหวยลาวหวยฮานอยหวยรัฐบาลไทยทุกท่านนะครับวันนี้นะครับผมมีแนวทางหวยฮานอยนะครับงวดประจำวันที่29 สิงหาคม 65 เป็นงวดวันจันทร์ที่ 29 นะครับพรุ่งนี้หวยลาวก็ออกเหมือนกันนะครับผม ไปดูได้นะครับหวยลาวลงไปแล้วนะครับงวดประจำวันที่ 29 นะครับ ย้ำเลยนะครับว่าเป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงนะครับ งวดเมื่อวานนะครับวันที่ 28 นะครับ เฉียดไปน้อยละแต้มนะครับ พิเศษบนออก 86 ให้ 76 ปกติล่างออก 32 ให้ 42 VIP บน VIP ล่างออก 94 ให้ 84 ก็ไม่เข้านะครับแต่ว่า ผมจะบอกว่าให้จับจุดอย่างนี้ด้วยนะครับเพราะว่าบาง วันก็ออกแบบเฉียดแต้มเดียวแต้มเดียวตลอดนะครับ ให้จับจุดตรงนี้ด้วยนะครับ จะชอบเฉียดไปแต้มหนึ่งแต้มหนึ่งนะครับถ้าเข้าก็มีบางหน่วยที่เฉียดไปแต้มหนึ่งแต้มหนึ่งอย่างนี้นะครับ เรามาดูงวดวันที่ 29 นะครับผม เป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับสูตร2ตัวตรง ไปกับ บนล่างนะครับ ซึ่งผมได้คำนวณไว้แล้วนะครับทั้ง3นอยนะครับนอยละ2สูตรนะครับเดี๋ยวจะคัดให้แต่ละนอยเลยนะครับผม มาดูที่นอยพิเศษนะครับ นอยพิเศษก็จะมี37 73 33 เด่น7วิ่ง3นายปกติ นอยปกติก็จะมี69 96 15 51 55เด่น9วิ่ง5นอย VIP นอย VIP ก็จะมีนะครับ67 76 20 02เด่น6วิ่ง0ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมนะครับที่ผมย้ำทุกคลิปนะครับว่าให้รวมตัวเลขทุกตัวนะครับไปเล่นแต่ละนอยนะครับบางวันก็ออกตรงๆนะครับบางวันก็ออกสับกันนะครับ เป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้โชคดีทุกท่านสวัสดีครับ